สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนคะไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดู อาการของเพื่อนๆหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงอยู่ เพื่อนๆหลายคนนะคะมีความเป็น ทั้งจากมุมมองของคนอื่นดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงตัวเองก็ได้ว่าเป็นผู้หญิงเก่งผู้ชายที่เก่งเป็นคน เราไม่แบ่งเพศเนาะใช้คำว่าคุณก็ได้ เจออะไรมาเยอะ เจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะ จัดการได้มาแยะ และเป็นคนที่ ไม่ได้ทุกข์นานไม่ได้เศร้านาน ด้วยความที่มีประสบการณ์อะเป็นคนที่แบบ มีเซ็กแอปเพีลสูง แรงดึงดูดสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่กระตือรือร้นมีไฟในการทำงาน เป็นคนรักการทำงานมากกว่า ชอบที่จะ ไม่ยุ่งกับใคร ดูเหมือนหยิ่งๆแต่ไม่ได้หยิ่งหรอก ถ้ายังไม่ได้รู้จักกันดีพอก็ตัดสินฉันไม่ได้นะจ๊ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเป็นคนที่แบบเป็นหัวหน้างานได้นะ มีความเป็นลูกพี่อะค่ะ มีความเป็นบอส มีความเป็นแบบเป็นผู้นำ เพื่อนเป็นใครได้อีกอะลองอีกใบหนึ่ง เพื่อนเป็นคนที่ จิตใจดีมีความรักความเมตตาให้แก่สรรพสิ่งสรรพสัตว์ หรือไม่เพื่อนก็เป็นคนที่แบบว่า เจอคนรักคนที่ถูกใจแล้ว ฉันรักคนนี้แหละ เสมือนว่าจะกำลังเจอเนื้อคู่ เสมือนว่ากำลังเจอรักแท้ แล้วเขาคนนั้นก็ที่เพื่อนๆแบบ เขาก็รู้สึกเขาก็ชอบ รู้สึกชอบพอ ณ ตอนนี้มันเป็นความลงตัวของชีวิตเนอะ มันเป็นแบบ เราให้เขาเขาให้เราอะไรเงี้ย อีกใบหนึ่งที่เป็นความเป็นเพื่อนนะคะ โอ้ ติดมา2ใบ เป็นไปได้ว่าไปเจอคนที่มีคู่แล้วนะ เป็นไปได้ว่าที่3วันดี4วันทะเลาะนะสำหรับความสัมพันธ์ หรือก็ช่วงนี้งานยุ่งจังเลยอ่ะ หรือบางคนที่แบบอยู่ในองค์กรแล้วงานยุ่งจังเลย แยกเป็น2ประเด็นก่อนกล่าวถึงว่าถ้าในชีวิตความสัมพันธ์ก็อาจจะไปเจอคนรักที่ คนที่เขามีคู่ครองแล้ว หรือคนที่แบบว่าเราก็อยากจะเป็นคู่กับเขา เราอยากจะอยู่กับเขาแบบ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ก็ด้วยความที่แบบเนี่ยจะทะเลาะกันก็ด้วยความที่เสน่ห์นี่แหละของแต่ละคนเนี่ยแหละ ความหึงความหวงอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ย แล้วทั้งสองคนก็ชอบออกแนวแบบ ไม่ชอบยุ่งกับใคร อยู่กันก็มีความสุขดีแล้ว อยู่สองคนก็มีความสุขดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของชีวิตการทำงานในตอนนี้ก็อาจจะมีงานยุ่งนะ ห้าไม้เท้า มีความขัดแย้ง มีความ หรือมีออเดอร์เยอะ มีการจัดการ มีอะไรให้เข้ามาได้จัดการ ได้บริหารจัดการอารมณ์ เป็นลักษณะของการ อยู่ในห้วงของการ ครองตน ครองคน และครองงานนะคะ สำหรับสถานการณ์ของเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะอาทิตย์นี้เราไปดูว่า แล้วใครคนนั้นของเพื่อนๆเนี่ยเขาคิดและรู้สึกกับเพื่อนๆยังไง ไม่ดูเขานะ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วแหละ เขาคิดแล้วรู้สึกกับเพื่อนๆยังไงนะคะ คนคนนั้นที่อยู่ในใจของเพื่อนนะคะ นึกถึงเขานะคะ อันเน่ ก็ชอบอะจ้ะ ชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่รู้สึกว่าต้องการเธอ คือไม่ได้อยากไปไหนอะไม่ได้อยากห่าง อยู่ใกล้ ไม่ได้อยากห่าง รู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะออกแนวหลงเราเหมือนกันนะ เพราะว่า ดูอัศวินคนนี้ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อย แต่เขาหัวใจเขายังหนุ่ม หัวใจเขามีไฟ เขาเป็นคนที่สไตล์เดียวกันกับเพื่อนๆ ก็คือว่า รักการทำงานหลงใหลคลั่งไคล้ในงาน การทำงาน คือถ้าจะเพื่อนๆกับเขาน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันในมี passion ในการทำงาน คือ ถ้าคนที่จะมาเป็นคู่เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจว่างานต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง คืออย่ามาต้องให้เลือกว่า ระหว่างฉันและงานจะเลือกใครอะไรเงี้ยโอ้โหลำบากใจตาย เขาคิดถึงสิเขาไม่อยากห่าง เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้ มีความหวง หึงหวงห่วง <laughs> สามหอ หึงหวงห่วงเพื่อนๆ รู้สึกว่าถ้าความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับ ในตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันเจออุปสรรคยากลำบากเขาไม่ได้หวั่นเกรงที่จะ ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ เขาไม่ได้กลัวอุปสรรคอะไรใดๆเลยคนคนนี้เขาใจกล้า เป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้เขาอาจจะมี ครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว แต่เขาก็ยัง มามีใจให้กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการให้เกียรติ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เพื่อนๆนี่แหละเป็น เหมาะที่จะเป็นคู่ครองอะ เป็นบุคคลที่คู่ควรกับเขา คู่ควรเคียงใจเคียงกายกับเขา แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราอีก เขารู้สึกว่า เขาอยากให้ปัญหาทุกๆอย่าง มันจบมันสิ้นเขา แสดงว่าเพื่อนๆกับเขานี่คือต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนี่บ่อยๆนะในเรื่องของความหึงความหวงนี่แหละมั้ง ในเรื่องของความหึงความหวงในเรื่องของสถานะใดๆ เขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงเขา อยากจะจัดการทุกอย่าง เขาอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเขา เขาอยากอยู่กับเพื่อนๆไปจน ตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คืออยากจะให้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่และเข้าใจ อยู่กันไปจน ไม้เท้ายอดทองกระบองและยอดเพชรเลย ร่วมกันฝ่าฟัน ร่วมกันเดินหน้า ไม่ถอยหลัง ไปจนสุดทาง ที่ ปุถุชนคนธรรมดาเขาไปกันอะ มีเกิดแก่เจ็บตาย อยู่กันจน นั่นแหละ สิ้นอายุไข เขารู้สึกแบบนั้นนะคะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยากจะให้แบบ เข้าใจ อภัย ใจกว้าง มีเมตตา คือเพื่อนเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะ สายผู้ให้ สายคนใจดี จิตใจดีมีเมตตา โอ้โห เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อย่างนั้นเลย อ่ะขออีก ใบหนึ่งหน่อย อยากรู้ใจเขาอีกใบหนึ่งหน่อย ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่ มันตัดสินใจยากอะนะ มันมีอะไรให้เขาต้องตัดสินใจแหละ ตัดสินใจเลือกแต่ว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ใช่ มันอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจยาก เขาไม่อยากที่จะ ตัดสินใจอะไรยังไงเลย เอาจริง มันลำบากใจ เขาไม่ได้อยากรับรู้ว่าณขณะนี้มันมีเรื่องราวอะไรยังไงใดๆอยู่ เพราะว่ามันมีความสุขปนความทุกข์ คนคนนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ชัวร์เลย มีสองอย่างให้เลือก ไม่อยากห่าง ไม่อยากห่าง ไม่อยากเลือก ไม่อยากตัดสินใจ อยากมีไว้ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน มันเป็นไปบ่ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเพื่อนๆรู้ใจเขาประมาณนี้แล้วอะนะ ไพ่แนะนำอะไร ของไพ่แนะนำเพื่อนๆว่าไง โอ้ ให้อยู่ มันปัญหานี้มันต้อง เพื่อนๆต้องยังไงอะ มันเป็นปัญหาคาราคาซังที่แก้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจริงๆบางทีมันอาจจะมีลักษณะของการแบบเฟดตัวกันไปโดยที่ไม่ได้เคลียร์ด้วยนะปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ หรือมันก็จะเป็นบ่อย ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อนๆนะคะ ให้ทำบุญเยอะๆ คนที่ทำกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ขอให้ทำต่อนะคะ บารมีบุญ ขอให้บารมีบุญ สร้างบุญสั่งสมบุญสั่งสมบุญกุศลเยอะๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดี happy ending นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ หากสิ่งใดที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา แต่ขอให้มันเป็นไปด้วยบุญกุศลนะคะ โอ้ไพ่ดีจังเลย มันจะมีความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ค้นพบกับ คือใช้สติปัญญาสมาธิของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ